ประตู๋ หน้าต่าง อะไรอย่างแหม วันนี้ได้เฮียนอะไรอย่างแหม คำว่าอย่างครับหน้าต่าง
เสร็จแล้วเนี่ย
อะไรอย่างแหม จำได้ก่อ
เอาสีส้มมาแล้วก็ดินสอ
ดินสอ pencil pencil ดินสอ
ฮะ
Pencil P
พี
ตัว P อะ P อะ
ฮะ
P P
จะพิมพ์ก่อนนะโม
พี หนึ่งขอพีก่อน
Pencil
แตะติดแตะวางลำโพงเนี่ย
พีพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์น้อย
ไม่เป็นไรนี่นะโมนี่
Pencil
pencil
Pencil Pencil
แม่พี่พิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์น้อย
พิมพ์ใหญ่
วางมือนี้เดี๋ยว
พิมพ์ใหญ่
นี่นี่วางมือนี้วางมือนี้
เคแล้วก็
E N ตัว E E E
อี พิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์น้อย
A พิมพ์น้อยอะ E
เค
หน้าจอมันจะพิมพ์
แล้วก็
N
N
ตัว N
อันนี้เจี๊ยบปู
ตัว N เออ
นี่
N ตัวยากี้อะเออแม่นละ P E N แล้วก็
แล้วก็
C
ฮะ
C C
สี พวกเราบ้านสีส้มสี
A B C ไงตัวที่สามเนี่ยนะข้างบนบนบนหนึ่งสองสาม A B C A C
พิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์น้อย
พิมพ์น้อย
โอเคแล้วก็
I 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 ตัวเดิม I แล้วก็ขีดตรงบนหัว
เอาสีเหลืองมาด้วย
กลมๆบนหัว I
โอเค
แล้วก็ L
แล้วก็
L L
เอา
A B C ส่องไหมสิ แม่มองมาเห็นละ L ตัวขีดยาวอ่ะ L อ่ะ A B C D E F G H I J K L M N
ฮะ 5 บาท
L แล้วก็ M นี่เอาหันมาดีๆกะกลับมาดีๆแม่มาเห็น
มันจะซื่อๆ
L M N L ก่อนแล้วก็ M
L L ตัวขี้เฉยๆแหละ
อ่า ครับยาวๆแม่นแล้ว
ขี้เฉย
ครับ L ลองกดแม่ฟอล pencil pencil
ๆ
Pencil pencil pencil
หมดแล้วแหละ มีแล้วแหละ
P อะไร มีอย่าง P อย่างไรก็แม่ฟังแล้ว P อย่าง
ฮะ
pencil
พี
pen
แล้วก็
E N
P N แล้วก็
C I L
E R
C I L อ่านว่า อ่านว่าอะไร
อัน
pencil pencil
pencil
เออ pencil หรือ pencil ก็แหละดินสอ
แค่นี้แหละ
แปลว่าอย่างดินสอ
pencil เหรอ
เอา pencil มีตัวอย่างพออ่ะสมมติแม่ฟังดี pencil P P E N pen pencil pencil
เป็นแล้ว
อ่านแม่ฟังก่อนครับ สะกดแม่ก่อนเพราะน้องจำได้ก่อนเวลาถ้าครูเขียนน้องจะเขียนได้ไง pencil มีตัวอย่างพ้องแปลว่าอย่างดินสอ เอาอย่างแฮม เอาไปดิน ได้อย่างแฮมลูก
สอน
โอเคเก่งมากน้องดา
สอน สอนเขาเยอะ
อืมอืม น้องดาเก่งมาก
ๆนะก็เพื่อนจะมาสนใจด้วยนะเยี่ยมเลยนะ
อืม
จะได้เรียนไปด้วยกัน
เอาอย่างแฮมลูก
แล้วเวลาเขาเก่งภาษาอังกฤษนะเขาพูดได้หลายภาษานะเขาทำงานรายได้เดือนเป็นแสนเลยนะ ถ้าได้ที่ทำงานดีๆอ่ะ
อ่ะ มันก็ดีตอนน้องดินนั่นแหละน้อง
L
เออเพราะบางที่
ดินถ้าน้องดินพูดภาษาได้น้องดินก็
พูดได้สองภาษาสามภาษาสี่ภาษาห้าภาษาเนี่ยยิ่ง up level นะ
ภาษาอังกฤษได้ภาษาญี่ปุ่นได้
ยิ่งในยุคเด็กรุ่นใหม่เนี่ย
ภาษาจีนได้
เออ ไปได้ไกล
Q
อ่ะเอาอย่างแฮมอ่ะบอกแม่มาอย่างแฮมอ่ะ
เลยนะ
คำว่าอย่างแฮม
I
คำว่าอย่างแฮมครับ ดินสออะไรอย่างแฮม
ตัวเดียว
คำว่าอย่างแฮม ประตูหน้าต่างดินสออะไรอย่างแฮม
แล้วก็
ปากกา ปากกาปะ ปากกามีก็
ปากกา
ปากกา pen P
ฮะ
P ตัว P P พิมพ์ใหญ่
พี่ตะกี้
อืม
ก่อนทีมนี้ก่อนจะได้ไม่ผิดพลาด
ทิ้งไง
อ่าครับ
E
พ่อหนูจำได้อยู่
เฮียตะกี้
P แล้วก็ E
ก็รู้จำได้อยู่แต่ก็ต้องดูให้ชัวร์
ไหนอ่ะ
E N pen
เวลาเอามาก่อน
pen
อี ฮะ
ตัว E
ที่ว่าอี
น้องก็พอในคำศัพท์ที่น้องเขียนตอนแรกอะว่ามันมีตัว E ก็
ไหน
เออ
อี
ฉันจะได้ชีเรียนภาษาอังกฤษกับคุณแม่
แม่ก็ไม่ได้เก่งจะได้หรอก
ไม่เป็นไรแต่ เราก็ค้นหาไปด้วยกันไง
อ่าตัว P
มันไม่มีใครเก่ง
pen
มาแต่แรกหรอก
เอาฟังเสียงน้องลิ้น pen
ฮะ
pen
เพ
ปากกา P
เพ
P
E
ตัว P P พิมพ์ใหญ่ P
T
เขียนแล้ว
ตาตัว E อ่ะ ตัวที่สอง E
เขียนแล้ว
แล้วก็ N N เหมือนเดิมแหละตัวที่เคยเขียนตะกี้แหละ เหมือน pencil อ่ะ
นะ
ตัว N นะน้องลิ้น เขียนได้ยังเขียนได้ยัง P E N pen ปากกา
ดำ
O
N
Pen.
pen ปากกา pen
O N N
เขียนได้ยังล่ะ
L M O N ตัว N
N อยู่แถวไหน
N ตัวแรกตัวใหญ่
ตัวน้อย
N นี่ไงที่มันมีสามยักษ์นะ
สามยักษ์เลย
สามยักษ์ที่ไหนล่ะ N
สามยักษ์โก้นะ
N N ก็ตัวเดียวกันนี่
อ๋อตัวนี้นะ
N นะมันจะ M M ก็คือสองยักษ์นี่ N คือยักษ์เดียว
นี่นะตัวอีนะ
กะ กะท่องกะพอวิวาทองทุ่งน้องพอกะเมื่อจี้น้องพออ่ะเนี่ยตัว A B C D เนี่ยน้องจะได้จำได้ห้องห้องที่เป็น A B C อ่ะน้องจะจำได้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหน
N อยู่นี่ N ที่อยู่ใกล้โอเลย
บอก เออนี่อันนี้คือพิมพ์เล็กนะอันนี้คือพิมพ์ใหญ่นะน้องต้องแยกออก
ที่อยู่ข้างหน้า ที่อยู่ข้างหน้าโอเนี่ย
เออหน้า O น่ะ N แต่มันมาที่น้อง ท่องนะ
M N O P Q R S T
น้องลีน้องท่องแล้ว A B C แม่ฟังแล้ว A B C น้องท่อง
แล้วก็อย่าง
แต่แค่นี้แหละ pen ปากกาฟังเสียงนะ
Pen.
pen ได้ยินก็
Pen. Pen.
pen P E N pen ปากกาเขียนถูกก็ P E N pen ปากกา
P E N
เขียนถูกก็ไหนบอกแล้วมันมีกี่ตัว pen มีตัวอย่างพ้อง
สาม
มีตัวอย่างพ้อง pen P มีตัวอย่างพ้องบอกแม่กะน้องให้จำได้ว่าคำศัพท์คำนี้มันมีตัวอย่างพ้อง pen P
E แล้วก็
E
E
N
แล้วก็ N
อ่านว่า
อ่านว่าปากกา
Pen.
pen ภาษาอังกฤษแต่อ่านเป็นภาษาอังกฤษกันลูกอ่านภาษาอังกฤษกัน
S
Pen.
อ่านว่า pen แปลว่าปากกาอ่ะ
S A
อ่านแม่ฟังก่อนกันแล้วก็บอกกะแปลว่าอย่าง
Pen.
P
เอาท่องกันลูก
P
ไอ้น้องจะได้จำได้ pen
E
Pen.
มีตัวอย่างฟ้องบอกแม่ P
มีตัว
E
E
N
N
แปลว่า
และ
แปลว่า
แปลว่า
ไปเล่นอย่างอื่นแต่กะเอาตรงตีสอนนี่ก่อนกะเนี่ยน้องก็จำมาได้เนาะน้องมาใส่ใจ น้องมาสนใจ
แปลว่า
ปากกา
ปากกา
อ่ะแล้วอันนี้ที่ถือนี่แล้วคืออย่าง
ฮะ
pencil pencil ดินสอมีตัวอย่างพองบอกแม่มาแล้ว ที่น้องจดไปเกี้ย
ดินสอมี
pencil
P E แล้วก็
N P E N
สายห้าพีของน้อง E แล้วก็อย่างก็
P E N แปลว่า pen แปลว่าปากกาแต่ว่าคำว่าดินสอมัน pencil ก็เติมตั้งหลังไป C I L ไง เติมแค่ตั้งหลังไปได้
9, 10,
pen ปากกาปากกามันก็ P E N นี่ก็ เราใส่ดินสอเข้าไปก็ใส่
30,
C ลงไปมันได้เนาะเติม C C I L เป็น pencil pencil
70, 80, 90, 20, 30,
อะไรอย่างแฮมอ่ะ
40,
มีคำศัพท์อย่างแฮม
น้องหูแล้ว
70,
แม่อาจจะไม่ค่อยเก่งก็ได้หรอกแม่ก็
80, 90,
ก็สอนเพิ่มไงน้ำหมก
สอน อ่ะมีอย่างแฮมดินสอปากกาหน้าต่างอะไรอย่างแฮม
1, 1
น้ำหมกสอนเพิ่มเองเลย
thousand,
มีอย่างเอาคำ
สอนพวกสัตว์พวกแมวพวกหมาอะไรใกล้ตัวช้อนอะไรที่ใกล้ตัว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาคำศัพท์ที่ครูสอนมาก่อนเดี๋ยวแม่บอกเพิ่ม
1,
วันนี้มันได้กี่คำอ่ะ มีอย่างแฮมอ่ะมีสามอย่างละอย่างแฮมลูก
C
ดินสอปากกาหน้าต่างประตูอะไรอย่างแฮมครับ
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
ฮะอย่างแฮม
แล้ว ก็
11, 12,
อย่างอ่ะ
13,
นึกออกก็
40,
อย่าง
70,
สมุด
80, 90,
เรามีสมุดด้วยดิ
20, 21, 22, 23,
สมุด
24, 25,
โน้ตบุ๊ก
Notebook.
27, 28,
สมุดแปลว่าโน้ตบุ๊ก ฟังนะน้องลิ้น
Notebook.
โน้ตบุ๊ก
22,
Notebook.
23,
โน้ตบุ๊ก
25,
N O T เขียนหนังสมุดสมุดสมุด
ฮะ
7, 38,
N
39,
O T
40,
อ๋อ
41,
N กับน้องก็รู้ตัวคำศัพท์คำอื่นกับคำที่เขียนตั้งที่เคยเขียนน่ะ N น่ะ N O T N จำได้ก็ละตัวไหนจำได้ก็ละ นะ
อืม อืม
เอาน้องกับฟอที่น้องเขียนไปดิไอ้ดินตั้งใจนิดนึงลูก N ไง
เอ๋
นี่เนี่ย M ง่ายๆ
N O T ที่เขียนไว้ตะกี้
M N O และ
เนาะ N แล้วก็ O
D แล้วก็ O เนี่ย
N นะตัว N นะ
ตัวที่ตัวเขียนไม่ใส่กี้นี่แน่นี่แน่
พี่ว่าบอกน้องว่าตัวที่น้องเขียนตะกี้อะตัวมันเหมือนกันนั่นคือตัว
ตัวนี้แน่
N น้องกับฟอตัวนั่นกับ N เออแล้วก็ใส่แล้วก็ O N O
สนุก
41, 42,
N แล้วก็ O
43,
แล้วก็ตัว
45.
แล้วก็
T T ฮู้จักก็ T ถ้าจำมาได้ก็ฟอใน
Eight,
นั่นในหนังสือนั่นตัว T ตัวไหนถามพี่ว่าตัว T ตัวไหน T พิมพ์เล็ก
six,
ตัวที
51, 52,
T พิมพ์เล็กครับ
ตัวที
67, 57,
อ๋อ
T พิมพ์เล็กเขียนยังลูก
9,
กำนึง
ตั้งใจกะตั้งใจง่ายดีกะน้องจะได้เขียนได้กะ
6,
เอา
ตัว T T พิมพ์น้อยน้องต้องท่องกะน้องต้องท่องว่า A B C น้องจำมาได้น้องก็ท่องแล้วก็น้องก็จี้เอากะน้องจะได้ฮู้กะน้องลิ้น
69,
T
7.
L M N O P Q R S T S แล้วก็ T อยู่หลัง S ไงลูกอยู่หลังตัว S อ่ะ
E C D E F
T ครับ
อยู่หลังเอส
หลัง S ตัว T ครับ
L M N O P
ที่มันขีดแล้วก็หัวโป้งนั่น
Q R S
ครับ
T U
ตัว T
W S
หาปีวะถ้ามันแน่ใจก็ถามปีวะตัว T แล้วก็ตัว E
E T
ที่มันอยู่หลังเอสแหละ
S I
ครับครับครับหลัง S
โอ้ย
หลังตัว S อ๋อง่ายดีกะง่ายดีเอาโต้นั่งดีๆนั่งดีๆง่ายดีง่ายดีอย่าเล่นง่ายดีตั้งใจตั้งใจง่ายดีอย่าง่ายแบบนั้นเดี๋ยวลื่นนะเดี๋ยวหน้าซับลงนะเอา T แล้วก็ตัว E เหมือนเดิมอ่ะตัว E ตัวไหนอ่ะจำได้ก็ตัว E
อื
E
ม
N
อี
L M N O P Q R S T U V W X Y Z
อย่าไปโดนโทรศัพท์นี่เสียเท้า
A B C D E
เท้านี่เดี๋ยวมันด้าน
A B C D E
I T
พอกระท่องพอกะ A แล้วก็ B ก็ C D D แล้วก็ E E อยู่ต่างหลัง D ไง E พิมพ์น้อยอะลูก
อีแหละ
E E
ฮะ
E
อี
ครับ
อี
ครับอยู่ตัวหลัง
K P
อยู่ตัวหลังตัวหลังหลังตัว
แล้วก็
D นะหลังตัว E นะลูกหลังตัว
มันตรงกล้อง
D นะ
มาแล้ว
Cock
เออแล้วเขียนตัว
Cock
E อ่ะ
Rabbit Rabbit
เขียนยังอ่ะ E อ่ะ
เสร็จแล้ว
notebook แล้วก็ตัว B
ให้มันอยู่ข้างล่างเพราะมันนี้มันบัง
แล้วตัว
ฮะ
B B A แล้วก็ B ไง
B
B B พิมพ์เล็ก B พิมพ์เล็ก
B พิมพ์ว่า
แม็กโนฟอกอะ A แล้วก็ B ฟอฮะ B ก็จะได้
เค
แล้วก็ double O
แล้ว
ครับ
ตัว O สองตัวนะลูก
โฮม
O สองตัว
เค
double O
แล้วก็อย่าง
O แล้วก็ K K
เค น่ะ
ตัว
C D
I J K ตัว I I I ตะกี้แล้วก็ J J แล้วก็ K อยู่ตั้งหลัง K
เคนี่มัน
อยู่ตั้งหลัง K
เคอีกตัวนี้จ้า
ครับครับครับ ถูกต้องครับแม่นแล้วครับ
นี่
อ่า เราอ่านแม่ฟังเนาะ
Notebook.
Notebook Notebook
แค่นี้หมดแล้วแหละ
Notebook.
ครับหมดแล้วอ่ะ Notebook แปลว่าหนังสือ เออสมุด <laughs> มือผิดสมุด
Notebook.
Notebook อ่าน้องเน้นมาเอาสมุดมาเขียนดีๆอ่ะลูกเวลาน้อง เวลาจะมาทบมาอ่านน่ะเราน้องจะได้อ่านง่ายๆง่ายๆไงน้องมาเขียนในสมุดไว้อะสมุดตีน้องบัดใจแล้วอ่ะ เอาสมุดมาเขียนแป๊บ เขียนเป็นคำๆไปว่าลูกปะ เวลาน้องจะมาทบทวนคำศัพท์น้องจะทำทบทวนได้ง่ายไงเพราะมันอยู่ในสมุด เอาสมุดที่น้องมาเขียนแล้วอ่ะเอามาเขียนอะ เอาทบทวนแม่แล้วมามีตัวอย่างพ้อง สมุด โน้ตบุ๊ก
Notebook.
โน้ตบุ๊ก
Notebook.
มีตัวอย่างพ้องเอาบอกแม่เอาที่น้องจดไปอ่ะถูกก็ เร็ว สมุด
ล็อก อืม
โน้ตบุ๊ก
Notebook.
โน้ตบุ๊ก มีตัวอย่างพ้องบอกแม่มา
มีตัว
ตัวอย่างครับ สมุดน้องเรียนเขียนคำศัพท์มาสมุดมีตัวอย่างพ้องเวลาครูเขียนบนกระดานน้องได้จำได้ไงว่า เอาไปเขียนคำศัพท์หน้ากระดานนะอย่างเงี้ย มีตัวอย่างพ้องอย่างเงี้ยน้องเรียนจะได้เขียนได้ไงลูก บอกแม่นี่มีตัวอย่างพ้องที่น้องจดไปอ่ะ
เออ ตัว
หืม N O T อ่ะตั้งใจน้อยกันมา N O T
N O T
E B W A B O O K
A V W K
น้องก็ต้องท่องแม่ฟังแต่กับว่าน้องจำได้ก็น้องเขียนถูกก็ สมุด
Notebook.
Notebook ภาษาอังกฤษ notebook มีตัวอย่างพ้อง not N O T T not book B O O K B O O K book แปลว่าหนังสือแล้วสมุด notebook แปลว่าสมุด เขียนถูกก็
ถูก
เอาคำว่าอย่างไรหนังสือ book หนังสือ B หนังสือ book
Book.
B B หนังสือ book B B พิมพ์เล็ก
จะไปกินข้าว
B เดี๋ยวก่อนกัน กินก็กินกัน B
กี่นาทีแล้ว
สาว
20
B เอาคำซ้ำนี่ก่อนอ่ะ B book ก่อนเร็วหนังสือก่อน B เขียนหรือยัง B อ่ะตัว B อ่ะ
เสร็จแล้ว
O double O
ตั้งใจเรียนที่แม่สอนมันดีกับตัวเราเอง อย่าวอกแวก
ตั้งใจกันลูก น้องอยู่บ้านน้องแบบทบทวนน้องจะ บ่ฮู้นะ double O เขียน O ยัง O สองตัวลูก
เสร็จแล้ว
แล้วก็ K ตัว K จำได้ก็ หลัง N ไง L M N O P Q ตัว K ไงที่น้องเขียนตะกี้อะ น้องจำไม่ได้น้องต้องท่องดิ ว่ามันอยู่ตัวไหน อ่า น้อง ท่องแม่แล้ว
Book.
หนังสือมีตัวอย่างพ้อง book มีตัวอย่างพ้อง บอกมาดิ มีตัวอย่างพ้อง
มี P
double O อุ้ยดีจ้ะ
มี double O แล้วกับมี
K
K
อ่านว่า book
Book.
book
ห
แปลว่า หนังสือ
หนังสือ เอ็งจะอ่านทำไมวะ หลัง อ่ะถ้าเกิดงานนี้เสร็จแล้วตัวไปหามาไปเจอเลย
น้องได้เขียนคำภาษาไทยก็เขียนภาษาอังกฤษแล้วเขียนภาษาไทยไว้ตั้งหลังก็มันแปลว่านี่เขียนก็
บอก
เขียนก็ เวลาเขียนคำศัพท์แล้วน้องเขียนตัวหนังสือไว้ตั้งหลังมันแปลว่าอะไรอย่าง ได้กี่คำแล้วที่ กี้น่าไปแล้วกี่คำละ
หกแล้ว
อ่า โอเคงั้นให้การบ้านน้องดินได้ท่องนะวันพุธแม่มาทบทวนแล้วมันจะสอนไหมเขาก็วันละห้าคำหกคำก็ได้ โอเคป่ะ ฮะ
ครับ
ลองท่องแม่เรามีคำศัพท์อะไรอย่างว่าอ่ะหกคำมีอย่างว่าอ่ะบอกแม่มานี่
มีประตู
ประตู
เราทบทวนที่เรียนไปวันนี้
ประตูแปลว่า
ให้สะกดด้วยทีละคำ
ประตูแปลว่าดอก
ดอมีตัวอย่างพ้อง door มีตัวอย่างพ้องภาษาอังกฤษบอกแม่มาตัว
เราต้องจำถ้าจำแม่นเราก็จะง่ายขึ้น
มีหัว
ที่น้องจดไว้ไงลูกที่น้องจดไว้อ่ะ
B double O แล้วก็
อ่า
R
อ่านว่า
อ่านว่าประตู
ไม่ใช่อ่านว่า door แปลว่าประตูต้องอ่านว่า door door ประตู แปลว่าหมายถึงว่ามันหมายความว่าประตู
ดอกประตู
แล้วอีกคำหนึ่งเหรอหน้าต่าง
หน้าต่าง
window window
Window
มีตัวอย่างพ้อง
มี
W
W
I N
แล้วก็ A B C D E
I N win
I แล้วก็
N
N
อ่านว่า
แล้วก็
อ่านว่า win
I ฮะ
win แล้วก็ do D do มีตัวอย่างพ้อง do win ก็มีแต่เป็น U I N win do มีอย่าง D อย่าง ที่ต้องจดไว้เนาะพ่อ ที่ต้องจดไว้อะ window อะมีตัวอย่างของจดมาส่องมาให้แม่ฟังมาได้เนาะ ว่าน้องจดถูกก็ window
ถูก
น้องลิ้นแบบจดใส่สมุดไว้ที่แม่บอกอะมีแล้วมาทบทวนน้องจะได้จำได้ง่ายๆไงน้องใจก่อนครับ
อ่ะตอนแรกเขาไม่ได้จดเหรอ่ะ
จดแต่ว่ามันใส่กระดาษจะได้ไม่เหมือนกัน น้องนิ้นต้องตั้งใจนะเวลาถ้านี่ครูทบทวนว่าให้มาเขียนคำศัพท์หน้ากระดาษน้องนิ้นจะเขียนได้นะ window หน้าต่าง
Window.
น้องก็ต้องเขียนว่ามีตัวอย่างพ่อง เวลาแม่ถามว่า window แปลว่าอย่างหน้าต่างหน้าต่าง window มีคำศัพท์ว่าอย่างพ่อง เขียนภาษาอังกฤษว่ามีตัวอย่างพ่องน้องก็ต้องบอกแม่ว่ามีตัวอย่างพ่อง แล้วอย่างแฮมดินสอ
ดินสอ
ภาษาอังกฤษว่า pencil
Pencil
แปลว่าดินสอ มีอย่างพ่อง P
มีตัว P
I
E
N
N แล้วก็ C
I L
แล้วก็
I L
I L
อ่านว่า pencil
อ่านว่า
pencil
Pencil.
pencil
pencil pencil pencil <laughs>
pencil pencil
pencil pencil
Pencil.
pencil
Pencil คือสอง
pencil
เอ้ย
Pencil.
ได้ยินก่อน
ได้ยิน
เออมันมีตัวอย่างฟ้องอ่ะ pencil อ่ะแปลว่าอย่างอ่ะ
Pencil แปลว่าดินสอ
อ่าแล้วมีตัวอย่างฟ้องบอกมา P
P แล้วก็
E N
E N แล้วก็ C แล้วก็
I L
I M
I L C I L
I L
อืม แล้วก็ปากกาเหรอ เอาคำต่อไปปากกา
ปากกา P
pen
E
N
N
P E P E N เนี่ย pen
มัม
Pen.
pen
Pen.
pen ได้ยินเหรอ pen
หนึ่ง
P E N pen ปากกา P E N pen มันก็ ครบไปยังหกคำอ่ะ
ครบแล้ว
อ่า เอาไว้เป็นการบ้านนะว่าครูแม่มาถามนะ โอเคก็ พรุ่งนี้แม่ไปทบทวนคำศัพท์ของน้องนะน้องจำได้ก็โอเคป่ะ นี่ก็
ครับ
น้องจะได้จำได้น้องจะได้มีคำศัพท์ไงน้องจะได้จำได้เขียนได้ไงว่าวันนี้คุณครูสอนมาตอนนี้แล้วแม่ก็ทบทวนให้น้องแล้วน้องเขียนถูกก็ แล้วแม่ก็จะเพิ่มให้ไปแหม ถ้าน้องนิ้นพูดภาษาอังกฤษได้น้องนิ้นต้องพูดคำศัพท์นะห้องก็ท่องคำศัพท์ได้น้องนิ้นก็จะอู้ภาษาอังกฤษได้ ถ้าน้องนิ้นบอกพูดคำศัพท์มันก็อู้ไปได้มันก็ฟังมันรู้เรื่องเนาะ อยากพูดเก่งก็หลัก หืมอยากอู้ภาษาอังกฤษเก่งก็ เวลาน้องดู YouTube อะน้องต้องฟังภาษาอังกฤษเยอะๆแล้วก็เวลาดูโทรศัพท์ยายต้องฟังภาษาอังกฤษบ่อยๆคำศัพท์เยอะๆเยอะแยะ อันนี้น้องจะไปกินข้าวมันก็ละ
แม่
แล้วเวลาแม่สอนน้องก็ต้องตั้งใจน้องกับความรู้ของน้องเองอ่ะ อย่าไปมัวเล่นกับน้องต้องตั้งใจกับลูกเวลาแม่ทบทวนน้องก็ได้จำได้เวลาคุณครูถามน้องก็ได้ตอบได้น้องก็ได้ท่องได้ไง เดี๋ยวคุณครูบอกว่าเอ้าไอ้ดินท่องคำศัพท์ได้กี่คำน้องนี่ก็ท่องไปเลย เอามาเขียนคำศัพท์มานี่เขียนได้กี่คำ5 คำ10 คำเขียนได้มากแต่ใดก็ยิ่งดี บอกว่า อันนี้ได้กี่คำอ่ะ ได้กี่คำละ
ได้หก
ไม่พอโอเคแล้วว่าครูเอาไหมอ่ะ อ่ะ ระหว่างวางน้องก็ต้องท่องนะน้องต้องท่อง A B C นะว่า ตัวไหนอยู่ตั้งหน้าตัวไหนอยู่ตั้งหลังว่า อันไหนมาก่อนเวลาน้องจะเขียนภาษาอังกฤษอ่ะ น้องได้หัวตัวไหนเป็นตัวไหนอะน้องต้องดูว่าตัวพิมพ์ใหญ่นี่คือพิมพ์ใหญ่นะอันนี้คือพิมพ์น้อยนะนี่ก็ลิ้น
ครับ
หัดเขียนน้องจะได้จำได้ว่าเอออันนี้ A A เล็ก A ใหญ่ A B C D ของ A ถึง Z อ่ะของแม่ฟังละของ A B C ให้แม่ฟังละถึง Z เลยอ่ะ พอในสมุดแล้วนะ
A
พอในหนังสือนะ
B C D E F
เอาไม้ท่องดีๆกะ ง่ายดีๆกะ ท่องดีๆนั่งดีๆนั่งตรงๆนั่งมาตรงกล้อง
G
เอาสมุดมาท่องเอา
อย่าให้เลย30จะให้คนเนี้ย
29
ก่อน